4 ท่าออกกำลังกายหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าข้อเข่า 1 เดือน ท่าที่ 1 Wall Squat ยืนตัวตรงหลังพิงกำแพง ค่อยๆย่อตัวลงระวังอย่าให้เข่าเลยปลายเท้า ทำทั้งหมด 20 ครั้ง 3 เซต วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 2 Step up Step down ขาขึ้นก้าวขาข้างที่ผ่าตัดขึ้นก่อน จากนั้นค่อยๆเหยียดตรงและก้าวขาข้างปกติขึ้นตาม ขาลงก้าวขาข้างปกติลง ตามด้วยข้างที่ผ่า โดยเกร็งขาข้างที่ผ่าช้าๆ ระวังเข่าทรุด ทำ 20 ครั้ง 3 เซต วันละ 3 ครั้ง ท่าที่ 3 Lateral Band Walk นำยางมารัดที่ข้อเท้าสองข้างงอเข่าเล็กน้อย จากนั้นก้าวขาไปด้านข้างขวาซ้ายข้างละ 10 ครั้ง 3 เซต วันละ 3 ครั้ง ท่าสุดท้ายท่าที่ 4 Prone Hamstring Curl นอนคว่ำค่อยๆยกขาขึ้นมา ทำข้างละ 10 ครั้ง 3 เซต วันละ 3 ครั้งเช่นเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆทำครบทุกท่าแล้วมีอาการปวดบวมแดงร้อนหรือระบม สามารถประคบเย็นหลังออกกำลังกายได้ 20 นาที แต่หากต้องการความมั่นใจว่าฟื้นฟูถูกวิธีปลอดภัยและลดโอกาสบาดเจ็บซ้ำ นักกายภาพบำบัดที่ปราณธรการแพทย์ พร้อมดูแลคนไข้ทั้งด้วยการออกกำลังกายบำบัด และเครื่องมือช่วยลดปวดบวม เช่นเลเซอร์ลดอาการอักเสบ ประคบเย็นเพื่อลดอาการบวมและติดกระตุ้นไฟฟ้าลดปวด เพื่อให้คนไข้กลับมาใช้ชีวิตและเล่นกีฬาได้อย่างมั่นใจในทุกส่วนของร่างกาย แล้วมาเจอกันนะคะ